สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึง
รถไฟอยู่ไหนอยู่ฝั่งโน้น
การเริ่มต้นเดินทางของปีนี้
โอ้ยบวชแต่เล่นมาเลย
เพราะว่า
ไปอยู่นู้นหมดแล้ว
เว้นระยะห่างไปนานเหลือเกิน
เราไปอยู่กับควายป้า
จึงได้มีโอกาสเดินทางเข้าป่า
ลากไปแล้วนู่น
เขาว่าบางครั้งบางคราว อยู่กับที่อดอู้มีแต่เรื่องความไม่ปวดหัว เราได้เดินทางมาก็ดีเปลี่ยนบรรยากาศรับบรรยากาศใหม่ๆ
เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน ปีแล้ว
เดี๋ยวจะมารถเรือข้ามฟาก
พอรู้นิดหน่อย
แพนั่งแหลนั่ง มา
งูปลา
เที่ยว แบบทางน้ำมั่ง ครับวันนี้แหละคือบรรยากาศดีงาม
ชายแดน
อะไรเบอร์อะไร
เขาช้างหมอบ <laughs> เขาช้างเขาช้าง รูปช้างเลยรูปช้าง
ชายแดนแล้วนี่ ไปนิดเดียว
กระท่องสนามไง เหมือนกันนี่แหละม่วงเท่ากันข้างใน
ทีนี้ก็ ไปไม่นาน ต้องกลับมาฉลองปีใหม่ก่อน
กี่ปีแล้วเนี่ยไปหลายปีแล้ว
นัดกันฉลองปีใหม่
ตั้งแต่ผมไปบวชอะ
ก็เลย มีโอกาสมา20 กว่าวัน
ฝังลูกนิมิต
แล้วก็จะ กลับมาให้ทันปีใหม่ เดี๋ยว
นี่ที่อยู่
จะไปที่ทางไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับติดตามการเดินทางของ
เราปืนมาบอก
ผมได้ในปีนี้ ว่าเป็นอย่างไรเอ่ยนะครับว่าผม ตอนนี้ เราจะเดินทางนะครับ มีเรือลากแพของเราเรามาล่องแพนะครับ ล่องแพ ลากลุงไป อีกฟากหนึ่ง มาเที่ยวรอบแพ โอ้โหนะครับ ลากแพของเราเลยครับ โอ้ เร็วมานะเร็วเหมือนกันนะเร็วเหมือนกัน นะครับ บริการลากแพ โอ้ สามารถใช้ได้กำลังเรือลากไปได้สบายนะโอ้ไม่ธรรมดานะ นี่บริการแพ ลาก ไปจอดที่ต่างๆที่เราจะได้เที่ยวได้สบายครับเนี่ย แต่ว่า ต้องจ้างเขาไปอย่างเงี้ยเราไปจอดฝั่งนู้นแล้วก็ไปเที่ยว สนุกสนานตามช่วงปีใหม่ครับสบายมาได้สบาย วันนี้เสียงไม่ค่อยดีก็ปิดกันนะครับ จะมีเลือกแล้วมีแพ เรือดันที่แพที่เรือลาก นี่เรือดันครับดันตูด ดัน เพราะเรือลากไปไหวมันเล็กไง ต้องใช้เรือ คันหนึ่งไว้ดันตูดเข้าไปเรื่อย โอ้โหไม่ธรรมดาครับพกพลัง ทั้งดันทั้งลากทั้งจูงทั้งดันและลากและจูงด้วยดันตูด วิธีการภูมิปัญญาของมนุษย์ครับเพราะแพเรามันใหญ่เหลือเกิน โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตอนนี้เรามาบริเวณดาดฟ้าของแพครับ โอ้ใช้ได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้บรรยากาศดี เยอะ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  โอ้ นี่แพลากไอเรือลาก คนลากต้องใช้ความชำนาญอย่างมากครับ มันมีบริการทุกอย่างแล้วแต่เรา มีแพเล็กแพน้อยบริการลากข้ามฟาก แพลากฟากนั้นก็ มีสนุกสนานก็เล่นตามไปมีอาหารมาพร้อมแล้ว เป็นธุรกิจของพื้นบ้านของสถานที่นี่เอง ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ จุดจอดพักแพของเรา ลากแพมาได้ลมมันแรง ลมมันแรงโต้ กับแพเราทำให้เดินทางช้าเฮ้ย มาไง มาไงเนี่ย โอ้ นะครับจุดพักจุดจอดของเรา เราก็ได้ลงโอ้มีปลาให้ปลา มีปลาให้ตกสบาย มีปลา มี เบ็ดมาลงอย่างดี ลงไปเที่ยวล่องห้วยสบายครับนี่ว่าสนุกสนานตามวิถีของ พวก camping แคมปิ้งเกอร์เอาละครับ เอาละเราจะพักกันข้างบนมีที่พักอยู่ สบายสบาย มีกระเป๋า มีซิปเปล่า โอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวผมตามไม้ใหม่ยังไม่ตัดได้ยังไม่หมดเลยเนี่ย ตัดได้ยังไม่เสร็จเลย กระเป๋ากันหล่นน้ำ
เห็นไหมนะ
แบ่งกัน มีกระเป๋าไหม
ไม่ไปไม่กี่ร้อยไม่มา
พูดซิปดีหล่นอยู่ตรงไหน
แต่ก่อนเที่ยงวัดไม่มา
ซิ ปดี
ผ่าน
แบ่งคนละครึ่ง
ทั้งหมดไปหมดไม่ไปไม่มา
ดูซิเดี๋ยวก็เผลอ
มาคนเดียว
คงไม่เงยหล่นไป
จากยุโรป
ครับ
ยุโรป15 โล
ตรงนี้เรา
ตาย
สบายมาก
ได้
โอ้โหนู่นอะไรนู่นก็ได้ ง่ายกว่า ที่ชันหน่อย ทางเดินอยู่ตรงนี้เนี่ย
เราต้องวิ่งด่านนี้ไง
มาแล้วครับเข้าเทียบท่าแล้ว ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้ว นี่แหละ บางครั้งเขาลากถึงเนอะลากถึงปากห้วยนะครับถึง ข้างบนสุดหนึ่ง นานๆทีมาเที่ยวโอเคครับ โอ้โหครับ ตรงนี้รู้สึกว่า